ข้าผู้ไม่เคยรู้จักกับความพ่ายแพ้ ผู้เปี่ยมล้นไปด้วยพลังที่ไม่อาจหยุดยั้ง ใครก็ตามที่กล้าตั้งตัวเป็นศัตรู มันทุกคนล้วนดับสูญอย่างสิ้นหวัง ไม่ก็ศิโรราบให้แก่ความเกรี้ยวกราดแห่งพื้นพระสุธา ทุกอย่างล้วนง่ายดายและเป็นไปตามแผนที่ข้าวางเอาไว้ หนทางสู่ราชันแห่งพื้นพิภพนั้นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล จนกระทั่ง วันแห่งความอัปยศได้มาถึง เมื่อสายลมโชยที่เปรียบได้ดังลมหายใจของข้าได้เลือนหายไป ไม่มีอีกแล้วยอดรัก เบอร์นาดิกตา เจ้าผู้คู่ควรที่จะก้าวเดินและปกครองโลกใบนี้ร่วมกับข้า ในฐานะราชินีผู้เลอโฉม ไคลฟ์ รอสฟิลด์ มันผู้กล้าดีช่วงชิงสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดไป เลือดทุกหยด กระดูกทุกท่อนของเจ้า จะถูกฉีกกระชากและหักออกเป็นชิ้นๆ ข้าขอสาบานด้วยพลังของไททัน เจ้าจะต้องถูกบดขยี้ให้แหลกเละ ด้วยกำปั้นแห่งพระสุธาคู่นี้ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านของช่อง DemuttiO ด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Monster Story กันอีกแล้ว ใน EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 3 แล้วของมนต์อสูรของ Final Fantasy 16 อย่างยักษ์สาแห่งพื้นพระสุธาไททันผู้บดขยี้ทุกสิ่งด้วยพละกำลังที่ไม่อาจหยุดยั้งได้นั่นเองนะครับ โดยก่อนที่จะไปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ของช่องเราด้วย อย่างร้าน 4 Players Game Shop โดยใครก็ตามนะครับที่ตามหาเครื่องเกม แผ่นเกมคอนโซล หรือของ Collectible ต่างๆ ก็สามารถติดต่อร้านนี้ไปได้เลยนะครับ ทางร้านบริการครบจบในที่เดียว และถ้าบอกว่ามาจากช่อง DemuttiO แล้วก็ได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะ โดยไททันนั้นเป็นหนึ่งในมนต์อสูรแห่งผืนพระสุธาสุดแข็งแกร่ง ที่อยู่คู่กับ Final Fantasy มาตั้งแต่ภาค 3 เช่นเดียวกับมนต์อสูรตัวอื่นๆนะครับ แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจเอามากๆ เพราะถึงแม้ตัวของผมจะไม่รู้จักกับ Final Fantasy ภาคเก่าๆมากเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยๆ ตัวของผมก็โตและเคยเห็น Final หลากหลายภาค รวมไปถึงมนต์อสูรมากมายผ่านหน้าผ่านตามาบ้างนะครับ แต่ถึงอย่างนั้น ตัวของผมก็ไม่เคยรู้จักกับมนต์อสูรไททันเลยแม้แต่น้อย จนทำให้ในภาคที่ 16 ด้วยการปรากฏตัวอันยิ่งใหญ่อลังการ ก็ทำให้ตัวของผม รวมไปถึงแฟนเกมหน้าใหม่หลายๆคน ได้รู้จักกับมนต์อสูรแห่งพื้นดินตัวนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งด้วยร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารก็ทำให้ตัวของไททันเป็นหนึ่งในมนต์อสูรที่น่ากลัวและอันตรายเอามากๆในภาคที่ 16 เพราะทันทีที่ยักษ์แห่งผืนปฐพีได้ปรากฏตัวขึ้น ทุกอย่างก้าวที่เหยียบย่ำลงบนสนามรบ ก็สามารถสร้างความเสียหายและพร้อมที่จะบดขยี้ทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือมิตร โดยพละกำลังแห่งพระเจ้าที่สามารถสั่นสะเทือนโลกทั้งใบ ได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวนะครับ มีหนำซ้ำ ถึงแม้จะไม่สามารถบินได้ แต่ด้วยร่างกายอันใหญ่โต บวกกับพละกำลังอันล้นเหลือ ก็ทำให้ตัวของไททันสามารถต่อสู้ไปจนถึงขั้นสามารถเอาชนะหนึ่งในมนต์อสูรที่รวดเร็วและแข็งแกร่งที่สุดในสายเวทมนต์ตัวหนึ่งอย่างชีวาได้เลยทีเดียวนะครับ โดยตัวของไททันนั้นเป็นมนต์อสูรที่โดดเด่นในด้านการป้องกันที่สูงส่ง และพลังทำลายล้างด้านกายภาพที่รุนแรง และก่อให้เกิดสถานะผิดปกติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานะ slow stun หรือ blind ใส่ศัตรูที่มันโจมตีใส่ได้นะครับ โดยในภาคที่ 16 ไททันได้รับการเพิ่มท่าโจมตีมากมายที่เป็นวงกว้าง ซึ่งแต่ละท่านั้นก็มีพลังทำลายล้างที่รุนแรง และมีชื่อเท่ๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Geo Crush Earth Shaker หรือ Voice of the Land แต่ท่าไม้ตายประจำตัวที่ทรงพลังและรุนแรงที่สุดของไททันในทุกๆภาค ก็คือท่า Earthen Fury ที่เป็นการบีบอัดอีเทอร์ปริมาณมหาศาล และจุดระเบิดเวทมนต์ธาตุดินออกมาอย่างรุนแรง ซึ่งโดยทั้งหมดที่กล่าวมา ก็ทำให้ตัวของไททันนั้น กลายเป็นขุมพลังที่แข็งแกร่งของอาณาจักรเดมาเคียน และกลายเป็นหนึ่งในมวลอสูรตัวสำคัญ ที่คอยถ่วงดุลและคานอำนาจระหว่างอาณาจักรต่างๆในวาเลสเทียได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ แต่ถึงแม้จะแข็งแกร่งปานใด จุดอ่อนเล็กๆเพียงจุดเดียว ที่เปรียบได้ดังรอยปริแตกภายใน ที่สามารถโค่นล้มยักษ์แห่งผืนพสุธาได้อย่างราบคาบ ก็คือความสามารถในการโบยบินนั่นเองครับ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้ว การโจมตีรวมไปถึงความสามารถต่างๆของไททันจะเป็นการโจมตีที่ส่งผลและมีอาณาเขตอยู่บนพื้นดินเพียงเท่านั้นทำให้มนต์อสูรที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้า อย่างบาฮามุตหรือฟีนิกซ์จะสามารถใช้เรื่องนี้เป็นข้อได้เปรียบ ในการทิ้งระยะและต่อสู้กับไททันได้เป็นอย่างดี ทางด้านโดมิแนนต์หรือร่างสถิตของไททันอย่างฮิวโก Kupka คือชายร่างยักษ์ผู้แข็งแกร่ง และน่าเกรงขามแห่งสาธารณรัฐเดมาเคียน ด้วยการมีเชื้อสายจากชนเผ่าแห่งพื้นดิน ผู้อาศัยอยู่ในทะเลทราย ก็ทำให้ตัวของเขาได้สืบทอดพลังแห่งไททันที่เป็นหนึ่งในมวลอสูรที่แข็งแกร่ง โดยพลังแห่งหินผาทำให้ตัวของ Kupka นั้น สามารถที่จะปัดป้องและสะท้อนการโจมตีทุกชนิดในการต่อสู้ ยิ่งไปกว่านั้น ตัวของเขาก็สามารถที่จะจำลองเรือนร่างแห่งไททันด้วยอีเทอร์ เพื่อสร้างการโจมตีที่รุนแรงในรูปแบบที่หลากหลายจนน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับ แต่ถึงอย่างนั้น ตัวของ Kupka ก็ไม่ได้มีแต่พละกำลังและกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียว ตัวของเขาเป็นชายที่เจ้าเล่ห์และเปี่ยมไปด้วยแผนการมากมาย ที่พร้อมจะทิ่มแทงและบีบบังคับ ให้ศัตรูของเขาต้องยอมทำตาม แม้กระทั่งนำสงครามมาสู่ดินแดนวาเลสเทียก็ตามนะครับ ซึ่งโดยการที่เป็นร่างสถิตก็ทำให้ตัวของ Kupka ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์และการเชิดชูมากมาย โดยแลกกับการต่อสู้ให้กับสาธารณรัฐเดมาเคียน ในยามสงครามนั่นเอง ทว่าถึงแม้จะเพียบพร้อมด้วยเงินตราเหล้ายาและนารี แต่ Kupka นั้นก็ไม่ได้สนใจใยดีเลยแม้แต่น้อย ตัวของเขานั้นใช้ทุกสิ่งเป็นเพียงขั้นบันได เพื่อส่งให้ตัวของเขาสามารถทำลายล้างทุกสิ่งในวาเลสเตียให้ย่อยยับ และปกครองโลกใบนี้ที่พังทลาย พร้อมกับเบอร์นาดิกตาราชินีสุดที่รัก ผู้เปรียบได้ดังกับดวงใจของยักษ์สาแห่งหินผานั่นเองครับ โดยถึงแม้ในเนื้อเรื่องจะไม่ได้มีการบอกเล่าว่าทั้งสองคนนั้นรู้จักกันได้ยังไง และรู้จักกันนานเท่าไหร่ แต่ด้วยสถานะของทั้งสองที่ต่างเป็นร่างสถิตแห่งพื้นดินและสายลม ก็ทำให้ความรักของทั้งคู่นั้น เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถบอกใครได้ และกลายเป็นชนวนแห่งความแค้น ที่จะนำการนองเลือดให้กับไคลฟ์ในภายหลังนะครับ โดยตัวของ Kupka เป็นตัวละครที่น่าค้นหา และสะท้อนถึงสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเอามากๆ โดยถึงแม้ตัวของเขาจะเป็นร่างสถิตที่ทรงพลัง และแทบจะไร้ซึ่งจุดอ่อนราวกับหินผาที่แข็งแกร่ง และไม่มีทางที่จะเจาะผ่านไปได้ แต่ในทุกๆ ครั้ง ตัวของ Kupka กลับพลาดท่าเสียทีให้กับจุดอ่อนจุดเล็กๆ ที่มดตัวน้อยๆสามารถเอามาล้มยักษ์ได้นะครับ ซึ่งด้วยความรักที่มากจนมืดบอด ก็ทำให้เมื่อเบอร์เนดิกตาถูกฆ่า ตัวของ Kupka ก็ถูกครอบงำด้วยความแค้น จนไม่ลืมหูลืมตาทำให้ตัวของเขาขาดความยั้งคิด และกลายเป็นอสูรร้ายที่ใช้แต่กำลัง ยิ่งพลาดพลั้งก็ยิ่งร่วงหล่น และแหลกสลายราวกับก้อนกรวดที่พังทลาย และกลายเป็นหุ่นเชิดแห่งสงครามที่ไร้จิตใจให้กับโอดิน ได้ควบคุมอย่างสมบูรณ์ และทำให้ไททันกลายเป็นอสูรกายไร้สติ ที่ทำลายล้างทุกอย่างจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต โดยหลังจากที่ได้เล่นภาคที่ 16 จบแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่าตัวของ Kupka นั้น ถึงแม้จะเป็นศัตรูที่น่าเสียดาย เพราะด้วยความที่ตัวละครในภาคนี้มีค่อนข้างเยอะ เลยทำให้บทของไททันนั้น อาจจะดูมีความเร่งรีบในการนำเสนอ เลยทำให้ขาดรายละเอียดและทำให้ตัวละครดูทื่อไปบ้าง เลยทำให้ในตอนแรก นึกว่าตัวร้ายตัวนี้จะเป็นศัตรูที่น่ากลัว และมีอะไรที่ซุกซ่อนไว้เยอะกว่านั้นนะครับ แต่โดยรวมๆแล้ว โดยพลังแห่งผืนดินสุดทรงพลัง และร่างกายที่ใหญ่โตดุจขุนเขา ก็ทำให้ตัวของไททันถือเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่ช่วยขับเคลื่อนเรื่องราวได้อย่างเข้มข้นในช่วงหลัง time skip ที่ปรากฏตัวพร้อมกับเพลงประกอบสุดอลังการ ในฐานะศัตรูคู่แค้น ผู้ที่จะจองล้างจองผลาญไคลฟ์ลอสฟิลตลอดไปครับ เอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ของไททันแห่งผืนดินฮิวโก้ Kupka ก็หวังว่าจะประทับใจทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ โดยก่อนจากลากันไป หากชอบคอนเทนต์ของช่องเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และไว้พบกันใน EP ต่อๆไปนะครับว่าจะเป็นมนต์อสูรตัวไหน ในวันนี้DemuttiO และ Monster Story ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ